เฮ้ยทำอะไรกันวัยรุ่นฮะทำอะไรกัน ดึกดื่นไม่ยอมหลับยอมนอนนะฮะ
กินแล้วนะคะ นะคะ พอก่อนพอก่อนพออย่าหัวจะสุกสุก เอ็ดเอา อ่า
เหล็กรองครับเหล็กรองครับ
ก็ นะคะท่อนแรกอ่าท่อนแรกนะคะ พอ
เอาเหล็กรองเหล็กรองเหล็กรอง
เพราะว่าเหล็กตัวนี้เป็นหน้าสอง
เอาเลยไม่สองครึ่งอยู่แล้วอ่าไปเตรียมสองครึ่งเอาลงนะครับ วินนะครับวินเอาครับ เอานะเอานะ
ครับ
โอเค
ไม่ตาม
เออ นี่เกลียวปกติเกลียวท่อเป็นเกลียวย้อนนะครับเกลียวท่อเป็นเกลียวซ้าย ตัวนี้เกลียวปกตินะครับอ่า ยี่สิบท่อน เขาว่านะไม่รู้จะ กู้แล้วจะเกินยี่สิบท่อนไหม ท่อนละเมตรท่อนละเมตรครับ นะครับที่กู้ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้แหละต้องถ่ายแล้วเอาวิ่งขึ้น
อืม ต่อไปท่อนที่เท่าไหร่แล้วเนาะ สิบกว่าแล้วนะครับอ่ะ
สิบห้าครับ
เอานะครับ เราใช้วินครับรีโมทวิน นะครับ กดให้ไฟขึ้นก่อน
ดึงเลย
นะครับอ่าไฟขึ้นแล้วคราวนี้ก็ดึงนะครับดึงขึ้นเลย ไปอยู่นู่นวินเลย นะครับ ลองครับอ่าหย่อนนะครับเดี๋ยวหย่อนก่อนนะครับขอหย่อนนิดนึงมันสูงไปนะครับอ่า
หน่อยหน่อยลงไปนิดนึง
นัดขึ้นลงมาเลยครับรูดเชือกลงมาเลย
ใช้เชือกอีก
จับระยะเชือกครับอืม โอเค
อ่ะ
อ่าคราวนี้จะดึงเชือกตึงไว้นะครับ safety นะครับดึงเชือกนะครับดึงเชือกนะครับ
หนึ่งนะ
อ่ากระจายเข้ามามาเลยครับดึงเลยถอดเลยครับ
มาเลย
อ่า อ่ามันเป็นเกลียวย้อนนะครับตัวนี้อ่า ขันตามเข็มนาฬิกาคือคลายออกครับ สองนี้ ท่อนนี้ออกนะครับอ่าท่อนนี้คลายอยู่ที่นะครับ เดี๋ยวเท้ายันฝาฝาฝาข้อบ่อให้หน่อยยันก้ามปูให้หน่อยเออยันยันคาไว้ เดี๋ยวหย่อนเชือกให้ นะจัดดีๆนะพี่หย่อนเชือกนะ
นิดนึง
อ่าโอเค
อืม อืม ออก
อ่า อ่า จับก้านเลย เอาละครับหนึ่งสองสาม อันนี้เป็นเกลียวปกติครับแกนจะเป็นเกลียวปกติ ครับ เกลียวตามเข็มนาฬิกาปกติอันนี้เราขายเข็มเข็มถอดออกมาเลยนะครับ ใช้คีมล็อกก็ได้ครับคีมล็อกสะดวกสุด นะครับ
อ่า
อ่านี่ครับแล้วก็ดึงขึ้นไปท่อนหนึ่ง อ่าดึงนะครับดึงนะครับ จับเชือกนะครับจับเชือก วินนะครับวินนะครับวินนะ
ได้แล้วครบแล้ว
หนึ่งท่อครับหนึ่งท่ออ่ะ
พอ พอไหม
รูดเชือกนะครับจับนะครับผมจะหย่อนนะผมจะหย่อนนั้นรูดเชือกนะจับนะ
หมายถึงว่าน่าจะเอาสองท่อนเนี้ย <laughs> ทำไมใส่ไปสอง
มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ตัวท่อนปั๊มมานะครับขึ้นมาแล้วอ่ะค่อยๆหย่อนลงนะครับค่อยๆหย่อนลงไปทางนัดนะหย่อนลงไปทางนัดนะอ่ะ
โอ้ใบพัดมันอยู่ตรงนี้
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ส่องไฟฉายดูสิ เห็นน้ำไหม เห็นน้ำอยู่เห็นน้ำอยู่ โอเคคราวนี้ต้องหาอะไรปิด หย่อนจะหย่อนเลยใช่ไหม
เอาเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราหย่อนปั๊มกันเลยนะครับ
ปั๊มมันเบา
เราหย่อนปั๊มกันเลยปั๊มมันเบานะครับน้องเขาจะหย่อนกันสองคนเดี๋ยวเรานั่งกินเบียร์รอนะครับ
โอเคครับ ระวังแค่นั้นหล่นนะ
ห้าท่อน อันนี้ก็กี่ทุ่มแล้วเนาะ สี่ทุ่ม กู้สบายขึ้นนะครับ
เล่นง่ายๆแล้ว
แล้วก็ลงปั๊ม โอ้มันไม่ใช่สี่ทุ่มแล้วมันห้าทุ่มกว่าแล้วครับ
ลงไปเลย
อ่ะ อ่ะหย่อนนะครับ หย่อนนะครับคุณไทยครับอืม
วัดเก็บบันไดเฮ้ย
อืม
พร้อม
หย่อนเลย
ครับ สามขาเกะกะเอาออก
ทำท่าหนักสิ พอไหม
รัดสามจุด
ปล่อยเลยพี่บู
ปล่อยบูมปล่อยเลยบูมปล่อยเลยบูมรัดให้เต็มที่เลย
ปล่อยนะ
สายไฟอย่าให้พลิกอย่าให้พลิกเออ
พี่ดึงอะไรอ่ะ
ก็พี่
ดึงสายไฟตึง
แผล
เออนะอ่ะนี่เส้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งหย่อนอย่าเพิ่งหย่อนอย่าเพิ่งหย่อน
เดี๋ยวให้เจ๊ให้ตึงตรงเจ๊
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า ฉลาด
อ่ะโอเคหย่อนครับ คือไทยอยู่ที่เท้านะบูม
คนเดียวได้ไหมคิดว่าได้ไหมเดี๋ยวโทษ
ลงครับลง
ได้
ได้
รัดบุ้ม
รัดบูมรัดอยู่ที่เท้า บูมปล่อยท่อเลยอ่ะปล่อยท่อเลย
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเอาไอ้นี้ออก
โดนอะไรอ่ะโดน
โดนเหล็กโดนเหล็กสอง
โอ้ย เต็มเต็มอะเต็มเต็มแหละ
มันจืดมันจืด
อืมมันจืดมันจืด
จืด เดี๋ยวสามขาออกไปเลยตอนเนี้ย
อืม อย่าเพิ่งต่อเลยอย่าเพิ่งต่ออ่ะลองก่อนแล้วเย็บสามขาออกไปเลย อ่ะหย่อนครับ รัดก่อนรัดก่อนรัดก่อน
โอ้พี่โ
รัดสายก่อน ลองเลยครับ อ่ะเคสสามขาก่อนแล้วครับ เคสสามขาออกก่อน เอาตีหลักออกตรงนี้ออกก่อนตีหลักด้านหลังออกก่อน อืม ทาจระบีที่เกลียวครับ ลดอาการการปีนเกลียวได้ เราใส่ไฟด้วย cable tie ไม่ใช่เทปพันสายไฟ เพราะว่ามันจะหลุดลงไปปิดรูน้ำของปั๊มครับ <coughs> หย่อนครับ
ลงครับลง โอ้
น้ำไหม
น้ำมาพี่
ถึงน้ำที่สองท่อนครึ่ง นะครับ ก็สิบเมตรพอดี
ถึงน้ำถึงน้ำตอนไหนอ่ะ
ลงครับ
สองท่อนครึ่ง
แค่ปิดจุ๋ม
เนี่ยสองท่อนครึ่งถึงอะ
น่ะ น้ำ
เนี่ยปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลย
จุ๋มขึ้นมาพอครับพี่
เหล็กรองก้ามปูรอง โอเค ทาตุระบีครับ